โอ้ยคือมาหัวพูดแต่ว่า
พี่น้อง
ตกใจหัวตัวเองคือฟูแท้
อะก้อย
ฮะมาเลยสิโอ้
เขาคือไผ ไผคือเขา
อันอันนี้เด้ผู้ชายกับลูกของบ่าวซอนนั่นเด้ผู้หญิงกับลูกไผ่
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้องชะนีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
ที่
มื้อนี้ก็รอบสองเนาะที่มา
แม่เราสิไปบ้านตากับยาย
แม่น สิไปบ้านตากับยายคือเก่า
กล้องกล้องระหว่างก็งาม
กล้องระเบางามแหละก็ซัดเนาะซัดเจียว
อ้าว
แต่ตีตาเบิ่งได้เลย
ย่างมา
กันกล้องกล้องมีการสั่นอย่างแล้วก็มันบทเป็นเรื่องของอย่างทางหลังชีวิตดีๆไปแล้วเนาะเออพอทางที่มันดีดวงกับดี
เบิ่ง
ผักบางอย่าง
ดวงกับดีชีวิตเบิ่งหน้าโทรศัพท์นี่ก็หมุนมิ่ง
ช่องได้นี่
น้องนัด
พี่น้อง ช่องน้องนาด เอฟ ซี ของนางจั่งใดก็
น่ะ
จั่งใดก็ทนเบิ่งทนชมไปซะก่อนเด้อพี่น้อง
โทรศัพท์กับพี่น้องแบบนี้แหละพี่น้อง
บ่แม่นว่าให้เบิ่งนี่บ่แม่นว่าให้พี่น้องซื้อให้เดะนี่ บ่แม่นว่า
แม่นเฮาให้เบิ่งสภาพโทรศัพท์เฮาซื่อๆ
พู้ ดูพู้ แตกหนึ่งสองสาม อื้อ เห็นคักอยู่
<laughs> เห็น
หลังจากลูกไปมันกับซิปักปักมืออยู่นะ
พร้อมประกันสั่นใส่อัน
บริการทรงการสั่นยังเลยแต่ว่าเวลาหาอย่างแล้วมันสั่นแล้วเฮาก็ปิดไหลไปหอดเฮาจังถ่ายแบบนี้มันย่านมันสั่น
บริการทรงการสั่น เออ
อืม ก็แม่นหั้นแหละ
สั่นแห้ง
สั่นแรงอีหลี
เวลาเฮาเขาเบิ่งมันก็ติ๊ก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 
ย่างมาไวเลย มันบ่เป็นหยังดอกย่างมาไวเลย
อืมเวลาตัวเองเขาเบิ่งโอ้ย
กดอัน กดสีแดงก่อน ตัวนี้ สีแดงหม้องเก่า พี่น้อง มื้อนี้เรามาหยัง นี่นี่สังเกตล้อเก่านี่
เฮาก็มาเยี่ยมยายคือเก่า
สังเกตล้อเก้า
โลเก้า
เลขเก้า
โดย
อืม
เรามาทำความดีพี่น้องเอ๋ย
โดย
ตามรอย อ่า ในหลวง ร. เก้า
โดย <laughs> เฮ็ดความดีต่อไปนะบอย
แม่น
สินี้ก็พร้อม
มักนะเพิ่น
มักคือกันมัก
เพิ่นเป็น อั่น idol เนาะ
โดย มักเพิ่นคือกันได้
เป็น idol เลยแหละ
เหมือนเพิ่นสอนให้เฮาเฮ็ดตามเนาะ
รอเก้าน่ะก็มักมักพี่น้องเอ้ย
อืมตามรอย
แม่น
ตามรอยพ่อหลวง ร.
ตอนเพิ่นเสียเราก็เสียใจนำ
เก้า
ไห้นำ
ตราบใดที่ยังใช้เงินบาทอยู่
โดย
ก็
ยังมักเพิ่นคือเก่า
แม่น ก็ยังชื่นชอบ
<laughs>
ตราบใดที่ใช้เงินบาท ลงไปก่อนเด้อ เอียงลงไปก่อน เออ พี่น้องเอ๋ย
ยังใช้ยายอยู่บ่
อัน
มาจอบหล่อๆเลยเด้
อันนั้น
อืม
นาดหันมาพี้
โอ้โอ้ยสุดยอด
อั่น พอดีว่ามีเอื้อยเพิ่น มีพี่
โดย โดย
พี่สาวทาง อั่น เนเธอร์แลนด์
โดย
ประเทศเน เนเธอร์แลนด์ เอ่อ เพิ่นเป็นคนไทยหั้นแหละ แต่ว่าเพิ่นไปอยู่ อั่น เนเธอร์แลนด์ เห็นสภาพหั้นแหละ
อืม
เพิ่น เพิ่นเบิ่งคลิปชะนีที่ว่า ยายคิดสั้นนะ เลา ที่เลาเว้าว่า เลาเว้าว่าแนวใดเกาะ คันบ่ตายให้มันแล้วซะอิหยัง
เลาเว้าว่าเลานอนคิด เลาเว้ากับสามีว่านอนคิดยามกลางคืน ดึกดื่นก็บ่ได้นอน คิดหยังแม่เฒ่า คิดไปคิดมาเพิ่นว่าก็บ่ตายให้มันแล้วซะเพิ่นว่า
มาพี้ยายมาพี้
แบบว่าเพิ่นก็สิคิดแบบกุ้มหั้นนะ
ให้เลามานั่งนั่งบ่อน
นี่ย้ายมา
เนาะพี่น้อง
เออ กลุ้มใจ
น้องเสิร์ช
กุ้มใจแล้วบ่มีทางออกหั้นนะ แต่ยังดีที่เรามาเช้ามาแลงนะนี่ พอให้เพิ่นได้มีกำลังใจ
ตา เอิ้นตามานั่งนะพี่ยาย
ถึงสามีสิถ่ายบ่ได้เงินเพิ่นก็มีกับ เพิ่นก็ อั่น
พากันนั่งนี่นั่ง
มีกำลังใจได้พี่น้องเอ้ย
เออนั่งหั้นแล้ว พี่ ๆ มาพี้
เรามาจอบเช้าจอบแลงเพิ่นก็
มามามาพากันมานั่งมาพี่
ยังบ่ได้ใส่ซิ่นใหม่บ่
ยังแหละ
ยังแพงไว้อยู่สินใหม่น่ะ
แรงบ่ นึ่งข้าวบ่แต่ว่าข้าวติดมือ
นั่นมึงมานั่งพี้ก็ได้ กูสิให้มึงสื่อสารกับเลานี่
คนสื่อสารแม่นน้องนัท
ถามเลาดูเลายังคิดสั้นอยู่บ่
เป็นจั่งใดยังคิดสั้นอยู่บ่ยายฮะมีกำลังใจขึ้นแหน่บ่หรือว่าแนวใด
ลูกหลานมาเยี่ยมก็เป็นจั่งใด
มีกำลังใจขึ้นมาบ่บ่ได้คิดสั้นอีกบ่ฮะ
เยี่ยมเลยพี่น้อง
เลาว่ายังบ่ตายมัน
บ่
บ่
แล้ว
แล้ว
แล้วบ่
ส่ำซาบ่เลาว่า เลาเว้า
เออ
ตายคือบ่ตายมันแล้วซะเพิ่นว่า
บ่ได้คิดสั้นแล้ว
แบบว่าสิมันဆောหั้นนะ คิดไปทางใดก็อุก คิดไปทางใดก็กุ้มหั้นนะ คิดแบบ
จักสิเฮ็ดแนวใด
มันบ่มีบ่อนเลยนะพี่น้อง
จักสิอยู่จั่งใด
เพิ่นก็ได้
เว้าแล้วก็จักสิอยู่จั่งใดหั้นนะ ความคิดของเลาแหละเนาะ
แม่น แม่น คันว่าอันนี้ก็อยู่ฝากชีวิตบ่ได้
ตาแดงอีสนี่สิให้นะ <laughs>
พี่น้องเฮ็ดแนวใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันละกุ้ม เห็นลูกหลานมา อั่น มาหานี่เรื่อยเลยนี่เป็นจั่งใด ให้กำลังใจ ดีขึ้นแม่นบ่แม่ใหญ่
นั่นแหละบางมื้อก็มาก็บ่มีหยังให้ก็มาให้กำลังใจ
ดีขึ้นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย คันสนีกับน้องนัทเที่ยวมาหาเพิ่นน่ะ
อืม มาให้กำลังใจหั้นแหละ
แม่นเราก็มา
มาให้กำลังใจตายาย
<coughs> สองตายาย
อย่าคิดสั้นเด้อบาดนี้นะ ต้องสู้
แม่น คนเราเกิดมาต้องสู้คือเพิ่นเว้าหั้นล่ะพี่น้อง
อืมอยู่ต่อไป
สู้ให้ถึงที่สุด
แม่น
ทุกลมหายใจพี่น้องเอ้ย
มึงหยับเข้ามาอีกจักหน่อยนี่
สิ้นลมหายใจจั่งว่าอันนั้นกัน
ให้มันเห็นเขตนี้กูก็ได้
ยับเข้ามาอีกเด้อ
เห็นเบิด
บ่ ย้านมันไกลโพด เออ
อืม
โอเคบ่ เห็นหมดแล้ววะ
โอเคโอเค
อืมจะหน่อยยายเว้าคอยบ่สิได้ยิน
แล้วบัดนี้พี่พี่แอะอ่า พี่แอน ที่มาคอมเมนต์ เออ อยู่ช่องมึงหั้นแหล้ว
ช่อง ช่องสนี
อืม
ช่องสนีเพิ่นมา
เลาว่าให้น้องนัทก็ไปขอเลขบัญชี
โดย
หลังจากนั้นแล้วกูก็ตอบไป แล้วมันบ่ได้รู้เมื่อหยังดอก สงสัยมันมัวแต่นอน เลยตอบกลับไปว่าติดต่อมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เลาก็ติดต่อมา
โดย
แต่ส่วนมากน่ะเลาโทรมาเดะ โทรมาทางเบอร์ไทยเดะ
โดยโดย
มีเบอร์ไทยอยู่
โดยโดยโดย
อืม
เรามีเบอร์ไทยอยู่พี่น้อง หลายคนก็อาจสิเมมไว้อยู่
โดย โดยโดย
เลาเลยโทรมาว่าเลาอยากช่วย อ่า หลังคา
โดย
อยากช่วยหลังคา ของเราเห็นคลิปว่าเลาคิดสั้น เลาฟังแล้วแล้วเลาสะเทือนใจ
โดยโดย
คิดสั้นแล้วบ่มีทางเนาะ
ฝากมาน่ะ เออ ฝากมาน่ะหนึ่งหมื่นห้าพัน
โดย
หนึ่งร้อย
โดย
แล้วก็ฝากมาแล้วแหละ
โดย
บ่หลายยายห่าง
จกขวดออกมาเลย
เฮ้ยมาคนมาย่อชาเสาที่นี่บ่ได้ใส่
โดยเพิ่นสิหาคนมาย่อเสา
หาเขาลูกหลานที่นี่นะ
โดยโดย
กดปุ่มสีขาวขาวทางเทิงนั่นเด้อสนี
โดย
อืม หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันหนึ่งร้อย
โดย
แต่เลาก็บอกให้หักค่าธรรมเนียมค่าอิหยังหั้นแหละ
อือๆ
ทุกเทื่อที่โอนมาน่ะมันได้เสียค่าธรรมเนียมเนาะ
โดยโดย โดย
มื้อนี้ก็ไปเอาอันสวรรค์น่ะที่ ไปซื้อสวรรค์มาแล้ว
เพิ่นไปซื้อสวรรค์พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
และ
เพิ่นอยากบอกว่าเพิ่นไปซื้อสวรรค์
เอาใส่เพื่อน
และอัน
อือๆ
เลาให้หักค่าธรรมเนียมอันนี้ก็บ่ได้หักดอก
โดย
ก็ช่วยช่วยกันไป
โดย
แต่ว่าหนึ่งร้อยน่ะก็หักไปนะหั้น
โดย
ที่จริงน่ะมันหักค่าธรรมเนียมน่ะมันหนัก
หักหักหลายกว่าหั้น
อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันน่ะหักเท่าใด สาม สามสิบเนาะ
สามสิบ
สามสิบ
หนึ่งพันบาทน่ะหักสามสิบบาท
หมื่นหนึ่งกับสามร้อย
หมื่นหนึ่งก็สามร้อยเพิ่นหักน่ะ
อืม
บัดนี้ห้าพันอีกเด้ก็ร้อยห้าสิบ
ห้าพันก็ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเพิ่น
รวมทั้งหมดหักสี่ร้อยห้าสิบ
โดย
อยู่
แม่น
โดยโดย
ในนี้น่ะ แต่ว่าเราก็ช่วยเลานะหั้นแหละ
โดย
ค่าน้ำเมือกน้ำมันเราก็บ่ได้อิหยังดอก
โดยมาซื่อๆเนาะ
ก็ช่วยเลา อือ
แม่น
น้าบอยน่ะมาแต่มาให้กำลังใจ
แม่น
มาด้วยจิตใจพี่น้องเอ้ย
นี่เบิ่งเลขเก้านี่ยังว่า
มาด้วยจิตใจน้ำมันเนี่ยบ่
<laughs> เบิ่ง
บ่คิด
เพิ่นบ่ได้เอาจัก
เบิ่งเลข
เพิ่
บาทได้
เก้านี่
นมาฟรี
ค่าน้ำเมือกน้ำมันค่า
โดยเพิ่นมาทำความพีทำนอกทำเนียงเพิ่นก็บ่ได้เสีย
ค่าเสียค่าทำนอกธรรมเนียม ต้องขอบคุณเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณผู้นี้นำ
อ๋อ บ่เป็นหยังดอก
โดย
แม่น
อ่า ขอบคุณอั่นผู้ใหญ่ใจดีพู้น
อ่ะให้น้องนะ อ่ะถามพ่อว่าดู
เอาขอบคุณเพิ่นได้ไหม
พ่อใหญ่
แม่
ขอบใจหลายหลายเด้อพู้น
ขอบใจหลายขอบคุณ
ที่เมตต
ขอบคุณ
มึงเว้า
า
เด้อ
ต
ตาม
ที่เมตตา
า
อ่ะ มึงพาเลาเว้า
ขอบคุณหลายๆเด้อเว้าตามมาเด้อ
อ่ะยื่นเงินให้เลาก่อน
เพิ่นอยากให้แหล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวตา
คุณหลาย ตา
อันน้องน้องเสิร์ชกะ
ยาย ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแข็ง
มึงบ่ต้องเว้า
โดย
แรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอื้อยบ่เอื้อย
เอื้อยเอื้อยเพิ่นแม่มีเมตตา
เทียน ขอให้เอื้อยได้มาหมื่นหาขอให้เอื้อยได้หลายกว่านี้เนาะขอให้ได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านหรือว่าพันล้านไปเลยเอื้อยขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อที่เมตตา
พอเอื้อยเพิ่นช่วยคนทุกข์คนยากเอื้อยเอ้ยให้บุญค้ำนำสู่เจ้าเด้อ
สองตายายเนาะเฮาก็ดีใจนำมันตายายเพิ่นพี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นสิได้มุงหลังคาเรือนสิได้เข้าอยู่
เก็บไว้เด้ออันนี้เด้อ
อันนี้ให้มุงหลังคาเรือนเด้อพ่อใหญ่
เออเออเออ
เอื้อยเอื้อยอันเอื้อยหยังก็เอื้อยแอนบ่พี่แอนพี่แอนให้มุงหลังคา
แต่ว่าจะ แรกจะหาเขามาย่อย่อ
แม่น
ค่อย
เรือน
มื้อแลงเพิ่นก็สิหาเขาเจ้ามา
ตั้ง
ลืมบอกเรา
ย่อขึ้น
โดย
ครับ
แม่นเก็บไว้เฮ็ดหลังคาเด้อนี่เด้อ
เออ
ให้มันแล้วหลังคาเด้อนี่เพิ่นผากมาเฮ็ดหลังคา
จักนาทีล่ะ
เนี่ยเนาะก็ได้เสาตัวนี้ขึ้น
ห้า
อ๋อ
ตั้งบ่ยากเลยนี่นะรอถ่าอยู่
โดย
ทันแหละ
แต่ว่ามื้อนี้ไปเอาสอนแล้ว
เอา
ยายสุกเสาบ่ยาย้
โอ
หืม
ว่า
เว้าหยังเว้าโลด
เว้าโลดไม่เว้าหยังไง
เว้าโลดยายเว้าใส่กล้องนี่
เว้าแล้วเลย
เอื้อยเพิ่นก็ได้
ดีใจจนน้ำตาไหลพู้นแหละ
อยากได้ยินคือกัน
ดีใจเว้าโลดแล้วบ่สิเว้า
ดีใจแฮงบ่
ยิ้มยาย
อืมเพิ่นดีใจเลยพี่น้องเอ้ย้
ใจแห้งแล วลูกหลานสวยพอพวก
โดย ที่ลูกหลานมาถ่ายคุมื้อหั้นแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณเพิ่นผู้เอามาให้นำ แล้วก็ขอบคุณเอื้อยแอนเนาะที่ว่าเมตตา
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุคนหั้นแหละ
โดย ขอบใจผู้ใหญ่
แม่
ตอนนี้ก็
ใจดีสุผู้สุคนเนาะที่ส่งเงินมาให้เพิ่น
มันก็ มันก็ติดโควิด
โดย
อันที่จริงแม่เพิ่นอยู่ทางอเมริกาเพิ่นก็อยากช่วยอยู่แต่ว่า
แม่น โดย
อั่น เราผัดไปเอาบ่ได้เดะ อันนี้ฝากเข้าบัญชีไทย
โดย <coughs> โดย
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ออกจากบ้านเนาะ นอกจากบ้านชะนีกับบ้านน้าบอยน่ะไปนำกันได้อยู่พี่น้อง
บ้านน้องแต้เขาหากะลาดลงได้นี่
นั่นแหละ
<laughs> ลาดมื้อนี้แหละ
<laughs>
กูมาแล้วฮ้ายสิให้ไปอยู่บ่นี่วะ
บ้านนี้
อา
ให้ไปอยู่เขาว่าเขาก็เลยปล่อยเสือกเลย
อืม
แม่นพี่น้องเอ้ย
นี่แหละสภาพบ้านเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
โดยหากำลัง
มื้อนี้มาตั้งแต่ตอนเช้าเดะมาแล้วก็บ่เห็นเพิ่นยายน่ะเพิ่นไปหากินไปหาหยังได้อยู่บ่
โดย
หน้า
อยู่น
เออเพิ่นออกไปนา
อืม
า
ไปมาให้
เพิ่นไปเมือไร่
ไปเบิ่งเที่ยงหน้าให้น้อยได้ปลูกมันน่ะดิ
โอ้ยเพิ่นไปนั่งอยู่เถียงนาไร่น้อยพี่น้องเอ้ย นึกว่าเพิ่นไปหาอยู่หากิน เพิ่นไปนั่งโศกเศร้าอยู่หั้น
อืม
บ่แต่ว่าไร่นาน่ะเขาเจ้าเฮ็ดแต่ว่าโคกนั้นยังปลูกมันปลูกหยังได้บ่หรือว่าแนวใดปลูกอยู่ไส
ก็ก็น่า บ่เสียมุ่นน่ะดิ
มุน มุน
เออ นา นา
หน้ามันเรื่องเสียมุ่นนั่นแหล้ว
นาพ่อมน โดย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 
พอตอนนั้น
เข้าไปเบิ่งนะ
มันก็นี่ว่า
สิให้ซะนี่อั่นเอื้อยกับน้องเนาะขอบขอบคุณแทน
โดย
ตากับยาย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่ส่งเงินมาให้ตากับยายที่เมตตาครอบครัวยาย ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้อยู่ดีมีแรง
สุขภาพเข้มแข็งเนาะ
ให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะ สู้กับโรคโควิดต่อไปเนาะ
ขอให้พ้นจากโรคร้ายๆเด้อ
โดยขอให้ อั่น วิ วิตซะเนาะโรคร้ายๆบ่ให้เข้ามาใกล้เนาะ
อืม
ให้มีแต่ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เจริญไปหน้า
อืม
แม่น
ให้บุญค้ำนำสู่
แม่น
ตอนนี้ก็เว้าได้ส่ำนี้เนาะ
ก็บ่แม่นแต่เฉพาะอั่นแต่
<laughs> เว้าได้ส่ำนี้แหละตอนนี้ก็
บ่เฉพาะแต่ผู้ฝากเงินนะพี่น้องเอ้ย
ใช่
อ่าสำหรับผู้เบิ่งก็ขอบใจหลายๆที่เป็นกำลังใจเนาะ
โดย โดย
สองตายาย มื้อแลงนี่คันฝนตกมานี่จักซุมเพิ่นสิอยู่จั่งใดอีกแล้วนี่
แม่นนั่นแหละ
มึงนึกว่าพี่น้องน่ะ
อยู่ตุ่มน้อยแหล้วจูงเลยเด้ตุ่มน้อยไปเรื่อย
ฝนตกใดหว่างใดนี่น่ะที่เรามาน่ะก็ทางเปื้อนเปื้อน เราก็ดั้นด้น
นั่นแหละอันท่านผู้
อั
มา
ชมหรือว่า
น
อัน เอฟ ซี เพิ่นอยากให้อันมุงนี่หลังคานี่ก่อนเพื่อให้ได้อยู่เนาะ
โดยแบบ
แต่ว่า
แม่น
นั่นแหละยังว่า
ข้าวเฮ็ดนั่น
อยู่มุงหลังคาอะไรเนี่ยที่จะว่ายังซับเสาสิ
อืม ผัดยาม
หาคน
สาม
ฝน
ย่อ
เสา
แล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมันผัดสิถี่ถี่ถี่เข้ามาเรื่อยเรื่อยเด้อ
ย่อขึ้นพอดีกะ
แบบว่าพายุก็มาเข้าหั้นนะมันเลยตกคุมื้อคุมื้อคุมื้อ
ฝนน่ะ อืม
คันมันว่าเพิ่นบ่สั่งเสาผิดนั่นก็ได้มุงแล้วป่านนี้นั่นน่ะเพิ่นบ่สั่งไว้
โดย
ก็ก็ห่วงย้อนบ่มีหลังคาคันมีหลังคาก็สิบ่ห่วงปานใดพี่น้องก็สิได้หามเตียงเข้ามานอนนี่เนาะ
แม่น เข้ามานอนโลด
โดยก็หามเตียงเข้ามานอนนี่เลยก็บ่ต้องห่วงพี่น้อง
มันก็บ่รั่วดอกอือ
อันนี้ยากนำแต่บ่มีหลังคาพี่น้องคุมื้อนี่ก็
อืม
อือเพราะเพิ่นมาซอยนั่นก็เมื่อเลยว่ามาบ่ทัน
ยากนำบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ โดย
ไปปากช่องไปบ่รถตายก็มันจะบ่นั่นแน่เพราะเนี่ยสิไปชื่อเล็กสวรรค์เล็กสวรรค์มาใส่
อัน โอ้ย ไปไสก็รถตายพี่น้องเอ้ยรถน่ะก็ตายตลอดเลย
มาชี้หูชี้ไม้นี่แหละ
ของรถเฒ่าหั้นเนาะ
รถเข้าแล้ว
ไปไสก็เห็นแต่จูง โอ้ยตากะบาปสงสารเลย
หั้นแหละ เสาที่เพิ่นเอาออกนี่สามเสานี่ก็สิไปไว้ที่เฮ็ดประโยชน์อิหยังสักอย่างเพิ่นนั่นแหละ
ก็สิตอบพู้นแหละ เอากองไว้นี่ก่อน
อือกองไว้หั้นแหละ
สิเฮ็ดแนวใดต่อแหละ
โดย
ของสั่งมาผิดเนาะ
สั่งมาผิดเนาะ
เออ ใครแต่เทคานแล้วล่ะเนาะ
เออเทคานตั้งเสาขึ้นนี่ก็บ่ได้เทคานก็
แม่น
หมื่นห้านี่ก็บ่รู้ว่าสิพอ
มัน
อั่น หลังคาหรือบ่ เราก็บ่รู้คือกันเด้ออันนี้เด้อ
โดย
บ่รู้ว่าค่าของมันสิเท่าใด
เพราะว่าเพื่อซื้อน็อตซื้อหยังเนาะหลายอย่างเนาะว่าแท้กับ
อืม
ปูนปีนอีกเนาะมันบ่ได้มีแต่ นั่น
อืม หั้นแหละ
หลายอย่าง
มีหลายอย่าง
มันก็
โอ้ยพุ่นนะมาอะไรบ่มามือก็ดำพอมือแล้วบัด
ได้ใช้อีกหลายอย่าง
อืม
เป็นหยังเมื่อ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตาม ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนที่เมตตาสองตายาย
โดยขอบคุณหลายๆ
ที่จริงลูกเพิ่นก็มีอยู่กรุงเทพพู้นแต่ว่าเขาก็ครอบครัวเขาเนาะ
แม่น
โดย
ครอบครัว
เอาครอบครัวเขาก็สิบ่รอดคันว่าซั้นซะ
โดย
แม่น
อือ
เขาก็คิดเห็นอยู่พ่อแม่เรา
เขาก็มียังมีลูกน้อยอยู
เขาเจ้าก็คิด่เห็น
อืม
ในครอบครัวเขา
อยู่พ่อแม่แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดแหละบ่มีคือกัน
ที่เห็นอยู่ อั่น ฝากมาอยู่คือจั่งว่าตอนนั้นก็ฝากมาสามพัน
สามพัน
โดย
อืม ฝากมา
ฝากอันนี้ก็ไปที่เสาหั่นนี่แล้ว
อืม
โดย
อือ ๆ ๆ <chuckles>
<laughs> ฝากว่าก็ไปซื้อเสาหัน
อือฮึ
โดย
อือ ๆ ๆ
ซื้อแล้ว
โอเคพอ พี่น้องเอ๋ย ก็เราก็สิได้เมือจักหน่อยฝนสิตกลัดทาง
โดยนับน้ำนับเดียว
มื้อแลงก็ฝนตกก็หั้นแหละนอนแช่น้ำหั้นแหละเด้อยาย
<laughs>
เอ้า ของน้ำมันสะอาดเนาะ
โดย
ทนทนไปซะก่อน สู้สู้
อดอดทนไปก่อน
แม่นสู้ๆทนๆ
บ่ต้องคิดสั้นดอก
เฮิงดอกเฮิงดอกเสาตัวนี้ขึ้นบ่เฮิงดอก
ระวังเล็บค่ะ
บ่ได้ดอก
สูย่างออกมา
โดยเมื่อกันเด้อ
เลาก็คิดสั้นปกติหั้นแหล้วเนาะของกลุ้มใจ
ยันฝนตก
เฮ็ดแนวใดล่ะ
แม่นคันแนวนี้เพิ่น
แม่นว่าท่าน
มีแบบผู้ใหญ่ใจดีช่วยเพิ่นเพิ่นก็สิมีกำลังใจขึ้นหลายบัดนี้นะ
แล้ว
เลาบ่ได้รู้ซ้ำว่าสิมี
แล้วก็ แม่น
ผู้ช่วยนะเลาบ่รู้เรื่อง
ก็บ่ฮู้ซ้ำ
อืม
เพิ่นก็ดีใจขึ้นหลายแล้วก็มีกำลังใจขึ้นหลาย
แม่นขอบคุณพี่แอนหลายหลายเด้อครับเด้อ ขอให้พี่แอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
แม่นขอบคุณหลายๆเด้
ร่ำรวยร่ำรวยขึ้น
อ
ขึ้นคุณหลายๆเด้อเอื้อย
กว่าเก่าเด้อพี่แอน เพิ่นว่าเพิ่นสิช่วยอีกอยู่ ก็
โดย
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
โดย
ถ้า
ขอบคุณเพิ่นอีหลีเนาะ
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีถ้าบ่มีไผช่วยก็
ที่เพิ่นเมตตา เพิ่นมีน้ำใจอันหลายอีหลี
อืม
ที่เมตตายายกับตา
เพิ่นทำบุญใหญ่
แม่น ทำบุญใหญ่
เพิ่นก็ต้องได้รับ สิ่งใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตเพิ่น
อืม โดยพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
หรือว่าการงาน โดย
สบายดี
จั่งใดก็ท่าติดตาม
ฝากติดตามช่องน้องนัดหน่อยเด้อ
ฝากติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง
พิมพ์เข้าไปว่าแนวใด
ชะนีป่า พี่น้อง
น้องนัดก็คือกันพี่น้องเอ้ย เขียนแบบว่าปกติอะไรพี่น้อง
อืม
น้องนัดเนาะมีโตตัวนอแล้วก็
น้องแล้วก็
มีกลางแม่น
นอหนู ไม้หันอากาศดอเด็ก
โดย
แค่นั้นแหละ
โดย
โดย
ไป
ไป